พัดลมแบตเตอรี่พกพาแบบไร้สาย หน้ากว้างใหญ่มากถึง แปด นิ้ว สามารถส่ายซ้ายขวาได้ไป unbox กัน unbox ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ของอีกหนึ่งกล่องก็จะมีพัดลมแบตเตอรี่แบบไร้สายขนาด แปด นิ้ว สามารถส่ายหัวซ้ายขวาได้ แบตเตอรี่อะแดปเตอร์ชาร์จแบตเตอรี่ วิธีการใส่แบตเตอรี่ก็ไม่ยากเลยนะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้ พัดลมจะตั้งอยู่ได้แบบนี้ไม่ล้ม ตรงนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดพัดลม มีแรงลมเบอร์หนึ่งกับแรงลมเบอร์สอง ตรงนี้เป็นหน้าพัดลม เป็นตะแกรงเหล็กทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ใบพัดลมแบบสี่ใบ ปุ่มปรับส่ายพัดลมซ้ายขวา คอพัดลมสามารถปรับก้มได้ แล้วก็ปรับเงยหน้าได้ เดี๋ยวมาลองใช้งานพัดลมกันนะ เปิดไปที่เบอร์หนึ่งก่อนเลย พัดลมเริ่มทำงานแล้วนะครับ แค่เปิดพัดลมเบอร์หนึ่งลมก็แรงแบบนี้แล้วนะครับ เราเปิดใช้งานเบอร์สอง อันนี้คือแรงลมเบอร์สอง ให้ลมพัดแรงเย็นสบายเลยนะครับ ลองปรับส่ายซ้ายขวา พัดลมจะหันไปด้านขวา แล้วก็ส่ายไปด้านซ้าย หน้าพัดลมขนาดใหญ่ แปด นิ้ว ลมพัดแรงเย็นสบายเลยนะครับ สามารถพกพาไปเที่ยวแคมปิ้งไปเที่ยวทะเลได้เลยนะครับ กดสั่งซื้อตะกร้ามุมซ้ายมือหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลย มีเก็บเงินปลายทาง มีข้อสอบถามเพิ่มเติม พิมพ์พูดคุยได้ในคอมเมนต์